หยุด วางลอตเตอรี่ในมือลงก่อนครับ รู้ไหมครับว่า คุณอาจกำลังสาปแช่งตัวเองให้จนลงทุกครั้งที่ควักเงินจ่ายโดยไม่รู้ตัว ความลับที่คนดวงดีไม่เคยบอกคุณคือคำพูดในใจตอนจ่ายเงินครับ ถ้าคุณจ่ายด้วยความกลัว หรือคิดว่าเสียดายจัง คุณกำลังส่งรหัสบอกจักรวาลว่าฉันขาดแคลน แล้วเงินที่ไหนจะอยากวิ่งเข้าหาคนขาดแคลนล่ะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ มาเปลี่ยนกระดาษใบเล็กๆ ให้เป็นตั๋วเศรษฐีด้วยรหัสลับ 4 คำนี้ จำให้ขึ้นใจแล้วพูดในใจทุกครั้งที่หยิบเงิน คำที่ 1 ขอบคุณ ขอบคุณโอกาสที่เข้ามา คำที่ 2 คู่ควร ยืนยันว่าฉันดีพอที่จะรวย คำที่ 3 มั่งคั่ง รับโชคด้วยใจที่อิ่มเอิบ และคำที่ 4 เหลือเฟือ บอกให้รู้ว่าชาตินี้ฉันมีกินมีใช้ไม่มีวันหมด แค่เปลี่ยนคำพูด พลังงานเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนทันทีครับ ใครพร้อมจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป พิมพ์คำว่ารับโชคเพื่อยืนยันสิทธิ์ของคุณ แล้วกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีกครับ